ศรษฐกิจไทยโตแบบนี้นะคะก็คือโตชะลอทุกคนเห็นตรงกันนายกเศรษฐาบอกว่าเศรษฐกิจไทยวิกฤตค่ะการแจกเงินนี้จำเป็นต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจดรเศรษฐพุฒิสุทธิวาทนฤพุฒิเห็นต่างบอกชัดเลยว่าเศรษฐกิจไทยเวลานี้ไม่วิกฤตจะเป็นการเพิ่มภาระการคลังที่ไม่จำเป็นการงัดการของทางนายกเศรษฐากับผู้ว่าเศรษฐพุฒิเนี่ยดูเหมือนว่าต่างชาติมองว่าประเทศไทยตอนนี้มีความไม่แน่นอนในแง่ของนโยบายอย่างมากทีเดียวนะคะ ทีนี้เราเห็นสองฝ่ายคานกันงัดกันมาเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่คนไทยที่สัมผัสได้สื่อต่างชาตินะคะอย่างตัว
ค่ะ อืม อืม
Financial Times เขาตีข่าวเรื่องนี้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่เขาบอกว่าผู้ว่าแบงก์ชาติกับนายก clash เลยนะคะก็คืองัดข้อกันเลย
อืม ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินนโยบายแล้วก็ทิศทางของการเติบโตทางเศรษฐกิจที่มองไม่เหมือนกันโดยเฉพาะตัว ดิจิทัลวอลเล็ต ด้วยนะคะเรื่องนี้ Financial Times นะคะเขาลงข้อมูลไว้แล้วก็ทีมงานก็เลยลองไปไล่เลียงดูว่ามีประเด็นไหนน่าสนใจบ้างต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ต่างชาติมองว่าประเทศไทยตอนนี้มีความไม่แน่นอนในแง่ของนโยบายอย่างมากทีเดียวนะคะเพราะว่าผู้นำทั้งสองขาผู้นำนโยบายทางการคลังซึ่งก็คือท่านนายกที่เป็นผู้นำรัฐบาลควบคลังด้วยกับผู้นำนโยบายทางการเงินก็คือทางด้านของผู้ว่าแบงก์ชาติเองเนี่ยนะคะเขาใช้คำว่า crash กันเลยก็คืองัดข้อกันอยู่นะคะคือบทความนี้เป็นบทความค่อนข้างยาวเป็นกึ่งวิเคราะห์ค่ะเขาไปฟังความเห็นของผู้เชี่ยวชาญในแวดวงเศรษฐศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องของตัว ดิจิทัลวอลเล็ต ของท่านนายกเศรษฐาทวีสินแหละที่มีเป้าหมายหลักก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ตอนนี้ประเทศกำลังเผชิญกับภาวะเติบโตที่ชะลออย่างมากนะคะอย่างที่เราเห็นการคาดการณ์ของกระทรวงการคลังออกมาว่าปีที่แล้วเนี่ยเราน่าจะโตได้แค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากต้นปีที่หลายสำนักคาดการณ์ว่ายังไงโตเกิน สามเปอร์เซ็นต์ บางสำนัก bullish ไว้ถึงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายต้องดูว่า สองเปอร์เซ็นต์ จะถึงหรือเปล่าแล้ววันนี้จริงๆแบงก์ชาติที่ประชุมกันไม่ใช่แค่พูดถึงเรื่องคณะกรรมการนโยบายการเงินอย่างเดียวแต่ว่าเขาจะคุยกันเรื่องของการปรับคาดการณ์เศรษฐกิจไทยในปีที่แล้วด้วยทั้งที่จริงๆก็นับถอยหลังแล้วนะคะเดี๋ยวไม่นานเนี่ยอีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เนี่ยก็จะมีการประกาศตัวเลขอย่างเป็นทางการจากสภาพัฒน์แต่ว่าแบงก์ชาติเคยให้คาดการณ์ไว้ว่าปีที่แล้วจะโตได้ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อปลายเดือนก่อนนะคะก็เลยออกมาบอกว่าเดี๋ยวช่วงการประชุมกนง.จะมีการ revise ด้วยปรับประมาณการตัวเลข จี ดี พี ด้วยนะคะพอเศรษฐกิจไทยโตแบบนี้นะคะก็คือโตชะลอทุกคนเห็นตรงกันว่าโตชะลอแน่นอนนะคะเพราะว่าเรายังไม่พ้นจากช่วงโควิดเลยคือยังไม่กลับไประดับเดิมเลยเนี่ยนะคะตอนนี้ทาง Financial Times ก็บอกว่านายกรัฐมนตรีบ้านเรากับผู้ว่าแบงก์ชาติงัดข้อกันอยู่แล้วก็กำลังตั้งคำถามตัวใหญ่ๆว่าตกลงในเศรษฐกิจไทยวิกฤตไหมจำเป็นหรือเปล่ากับตัว Digital Wallet นะคะถามว่ามองต่างกันยังไง นายกเศรษฐาบอกว่าเศรษฐกิจไทยวิกฤตค่ะ แล้วก็ประชาชนเดือดร้อน แล้วก็ย้ำชัดด้วยว่าอัตราดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจ แล้วก็บอกนะคะว่ารัฐสภาอนุมัติเถอะแผนการจ่ายเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยให้กับผู้มีรายได้น้อย ห้าสิบ ล้านคน วงเงิน ห้าแสนล้านบาท ผ่านตัวกระเป๋าเงินดิจิทัล เพราะว่าการแจกเงินนี้จำเป็นต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ สนับสนุนธุรกิจได้ เร่งการฟื้นตัวของเศรษฐกิจได้ตรงกันข้ามค่ะ ทางด้านของผู้ว่าแบงก์ชาตินะคะ ดอกเตอร์เศรษฐพุฒิสุทธิวาทนฤพุฒินะคะ เห็นต่างบอกชัดเลยว่าเศรษฐกิจไทยเวลานี้ไม่วิกฤต แล้วก็โครงการกระเป๋าเงินดิจิทัล รวมถึงนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ เวลานี้เป็นเพียงมาตรการระยะสั้น ได้ผลเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งทางแบงก์ชาติต้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างระยะยาว เช่นการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตเพื่อรองรับประชากรสูงวัยของประเทศ มากกว่าจะเห็นแผนกระตุ้นระยะสั้นที่ผลาญเงินเกินความจำเป็น อันนี้คือ Financial Times เขาเขียนไว้นะคะ บอกว่าแบงก์ชาติอยากเห็นแผนยาวมากกว่าแผนสั้นทีนี้ก็เลยไปถามคนกลางๆหน่อยละกัน เป็นต่างชาติที่เขาก็มองภาพเศรษฐกิจไทยกลับมา ปีเตอร์มัมฟอร์ดค่ะ หัวหน้าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของทาง Eurasia Group นะคะ บอกว่าการโต้เถียงกันของสองฝ่ายก็คือรัฐบาลกับแบงก์ชาติเนี่ยทำให้การคาดการณ์แนวโน้มทิศทางเศรษฐกิจไทยในอนาคตเป็นเรื่องที่ทำได้ยากและข้อพิพาทของทั้งสองฝั่งนี้ก็ยังเป็นการตอกย้ำจุดยืนที่ไม่มั่นคงของประเทศไทยที่กำลังพยายามหาทางออกจากภาวะซบเซาหลังวิกฤตโควิด เพราะว่านายกเศรษฐาตั้งเป้าไว้เราจำกันได้นะคะ ว่าการเติบโตเฉลี่ยเนี่ยในรอบ สี่ ปีนายกบอกย้ำชัดเลยว่าจะโตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยสำหรับตัว จี ดี พี บ้านเรา แต่ตัวเลขที่อาจจะออกมาในเร็ววันนี้ก็คือปีที่แล้วโตค่อนข้างต่ำอาจจะเหลือไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำขนาดคาดการณ์ของทางแบงก์ชาติก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะโตได้ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะไม่ถึงค่ะ ขณะที่รัฐบาลไทยกำลังชี้ว่าตอนนี้บ้านเรากำลังตามหลังนะสำหรับการเติบโตคู่แข่งของภูมิภาค ราคาผู้บริโภคหรือว่าตัวเงินเฟ้อก็ติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่สี่อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็เดือนมกราคมติดลบไป หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในวันนี้จะมีการประชุมของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่งเป็นนัดแรกของปีเลยรวมถึงมีโอกาสนะคะที่เราจะได้เห็นการคงดอกเบี้ยนโยบายไว้กรอบเดิมก็คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปตามคาดการณ์ของนักเศรษฐศาสตร์หลายสำนัก เราก็ประเมินกันว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้อาจจะพอฟื้นตัวได้บ้างแหละ จากการท่องเที่ยวแล้วก็การใช้จ่ายภายในประเทศ แม้ว่าทางนายกเศรษฐาเองจะเพิ่งออกมาบอกเมื่อวานนะคะว่าอยากจะเห็นให้ลดมา ยี่สิบห้า basis point หรือ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามมัมฟอร์ดบอกว่าตัว นโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต เขามองยังไงจำเป็นไม่จำเป็นต่อประเทศไทยนะเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าไม่ใช่แค่จำเป็นต่อประเทศไทยในแง่ของความอยู่รอดทางเศรษฐกิจนะแต่ยังสำคัญเพราะหมายถึงความอยู่รอดของพรรคเพื่อไทยด้วยเขามองมิติเศรษฐกิจโยงไปกับพรรคการเมืองด้วยนะคะเขาบอกว่าจะเป็นตัวตัดสินเลยว่าจะสามารถยืนหยัดอยู่ในวงการการเมืองของไทยต่อไปในอนาคตได้หรือเปล่าจากตัว ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทที่ใช้ในการหาเสียงไว้เนี่ยแหละส่วนแบงก์ชาติค่ะก็บอกว่าเศรษฐกิจไทยไม่ได้วิกฤตนะแต่อย่างไรก็ตามมีการสำรวจที่เรามีการรายงานกันไปนะคะจากทางนิด้าโพลประชาชนส่วนใหญ่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มองว่าวิกฤตค่ะแต่วิกฤตต่างกันไปอย่างที่เราเคยรายงานนะคะวิกฤตของประเทศไหมหรือว่าวิกฤตของประชาชนนะคะแม้จะเห็นว่าวิกฤตแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้โพลที่เราเคยคุยกันไปสัปดาห์ที่แล้วนะคะกลับมองว่าในด้านของตัวการเติบโตของเศรษฐกิจไทยถ้าจะต้องพึ่งมาตรการของภาครัฐนั้น ดิจิทัลวอลเล็ต ก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแล้วก็หลายคนก็บอกว่าถ้าไม่มีก็ไม่โกรธนะอย่างเงี้ยเป็นต้นคือมีความย้อนแย้งพอสมควรจากผลโพลเดียวกันของทางนิด้าเนี่ยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะตัวโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ค่อนข้างเป็นที่กังขาพอสมควรนะคะไล่ตั้งแต่จะแจกเงินยังไงเงื่อนไขการใช้งานและที่สำคัญคือที่มาของเงินที่วันนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ส่งคำถามมาสามข้อใหญ่ๆคำถามหนึ่งที่หลายคนตั้งคำถามว่าจะตอบอย่างไรก็คือมีความจำเป็นเร่งด่วนต่อเศรษฐกิจไหมนี่อาจจะเป็นที่มาของการพยายามตอบคำถามว่าตกลงเศรษฐกิจวิกฤตหรือเปล่านะคะแล้วก็ที่สำคัญคือความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเพราะว่าใช้วงเงินสูงถึง ห้าแสนล้านบาทจากเดิมค่ะที่เราจะได้เห็นในเดือนนี้กุมภาพันธ์หลายคนคาดหวังแหละอ่ะ หนึ่งหมื่น บาทต้องเข้ากระเป๋าตังค์ต้องได้ใช้เงินนะคะสุดท้ายไม่ใช่แค่เลื่อนไปเดือนพฤษภาคมเพราะว่าทางด้านรัฐมนตรีช่วยนะคะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็บอกชัดว่าพฤษภาคมก็ยังต้องเลื่อนออกไปอีกและไม่มีกำหนดด้วยคือเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นอย่างไร เอฟ ที หรือว่า Financial Times บอกว่าไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่เลยนะกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตัว Digital Wallet ค่ะเพราะว่าจะเป็นการเพิ่มภาระการคลังที่ไม่จำเป็นและขาดความรับผิดชอบตัวธนาคารในสิงคโปร์อย่าง ดี บี เอส ก็มองนะคะว่าการสนับสนุนนโยบายของภาครัฐด้วย Digital Wallet เนี่ยอาจจะทำให้การขาดดุลการคลังของรัฐบาลเพิ่มขึ้นกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยส่วนหนึ่งก็บอกว่าการกระตุ้นแบบ Digital Wallet อัดเงินไปเลย หนึ่งหมื่น บาทใช้ไป หก เดือนนะคะให้กับ ห้าสิบ ล้านคนไม่ได้จำเป็นสำหรับประเทศไทยค่ะเพราะว่าเมื่อพิจารณาปัจจัยบวกในปัจจัยที่ฟื้นตัวได้ดีก็มีทั้งอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและภาคการส่งออก ส่วนจอร์จซูก็มองนะคะว่าไทยอาจจะไม่ได้ฟื้นตัวอย่างเต็มที่จากภาวะช็อกของวิกฤตโควิดนะคะ แต่ว่าไทยกำลังจะ bottom out คือจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดของเศรษฐกิจในเร็วๆนี้ สิ่งสำคัญที่ต้องการเห็นก็คือนโยบายการขับเคลื่อนการใช้จ่ายของภาครัฐ แล้วก็นโยบายทางการคลังที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศมากกว่านะคะ ดังนั้นบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือการงัดกันปะทะกัน งัดข้อกันของทางนายกเศรษฐากับผู้ว่าเศรษฐพุทธเนี่ยดูเหมือนว่าจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของต่างชาติ เพราะมีความไม่ชัดเจนไม่แน่นอน แล้วก็ไม่สามารถหาบทสรุปได้ ในขณะที่สิ่งที่จำเป็นของเศรษฐกิจไทยคือดันยังไงล่ะ ให้เศรษฐกิจไทยไปได้ท่ามกลางการเติบโตที่ยังไม่ได้ฟื้นขึ้นจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ
ค่ะก็ถือว่าไม่ใช่แค่เราที่ตั้งข้อสงสัยนะคะในมุมของต่างชาติก็ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสันนิษฐานถึงประโยชน์ที่แท้จริงของ ดิจิทัล วอลเล็ต นะคะว่ามันจะสร้างมูลค่ากับเศรษฐกิจได้จริงหรือถ้าแลกมากับเม็ดเงินที่จะต้องกระจายออกไปสู่ภาคประชาชนนะคะส่วนเรื่องของการอัปเดต ดิจิทัล วอลเล็ต เดี๋ยวคือเรื่องนี้เราก็จะมีการรายงานข่าวอย่างต่อเนื่องว่าคุณจุลพันธ์กับทางนายกเองมีการพูดคุยกันนอกรอบต้นสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมคณะอนุกรรมการของ ดิจิทัล วอลเล็ต เพื่อที่จะมาอัปเดตแล้วก็ดูนะคะว่าเงื่อนไขอะไรที่ยังคงต้องมีการปิดช่องโหว่ปิดรูโหว่ต่อคำถามหลายคำถามที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ